เต้มองหน้าน้อง
ขนาดนี้ก็เดี๋ยวตีหัวกัน
เลยครับ
ตอนนี้นะคะกำลังเข้าซีนอยู่นะคะพี่น้อง ตอนนี้ผู้ขากำลังหลบมุมนะคะเพราะว่านักแสดงเห็นน้ำนักแสดงหัวควันค่ะ
ว่านเลยเขาล่ำใจสวยกัน นาพยาบาลเลยอันลองอันลองอันลอง
เออกันนี้แหละตัวคำล่าเหลืออีกอันนึงนะตอนที่
นี่แล้ว ไปไปดึงมาจาก
ไปดึงไปดึงพระเอกออกจาก
ปะมาแล้วพ่อจะมาแล้วพอดี
ถ้าถ้าขวัญมาหอดแล้ว
ถ้าขวัญมาหอแล้วปะ
โอ้ยบ่มีซีนให้หม้อแบกทางงานเนี่ยไอ้เต้กินน้ำ
เออ
แบก
โอ้ค่อยควักมาท่านเราบางอย่างเดี๋ยวเนาะ
แบกทางงานแล้วคนเขาแหม่
เอารถ
กินเนี่ยเขานะแม่ก็
รถมอเตอร์ไซค์ข่อยกระโยกมาเลยดิ เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ข่อยกระโยกมาเลยเด้มาจะทาง
งูถ่ายต้องให้งูถ่าย
ทางยังอีก
ตรงน้ำพอดีเลย
ตายโล่งตัวผู้ดักตาบักเทถีบ โอ้ช่วยด้วยเพื่อให้คนรับบทนักแค่ โอ้ ไอเอส โอเคโอเคเดี๋ยวหนูมาบอกว่าเขาจะย้ำใด
พี่บ่ได้พี่บ่ได้เดี๋ยว
อีกแล้ว
ตอนนี้ครับรถแห่ก็
เรียบร้อยแล้วบ่ขอทาง
ไป
รถแห่อ่าเมย์เตรียมขึ้นร้องบนรถแห่
แล้วไปนี่ ยัง
เอออีเมเป็นนักร้องรถแท้
ยัง
ได้เลยได้เลย เฮ้ยเราสิกินอีหลีได้น้ำก็ได้
มันบอก
น้ำยังอ่ะ
นั่งเข้าไปพระเอกดิ
กินได้อยู่หรอก
โอ้ ยน้ำกอกมันจะไม่พอกินเนาะ มันดีเบียร์พอจ้ะนี่ นะ
ไป
ไปใช้บัตร
ปกติ
ไปใหญ่ อันไปใช้แต่งงานค่ะบัดนี้
แต่ว่า ข่อยลง
ข่อยลงรถมาหยังน้องหอนเดียว
เออ
เอาก็ลงมาน้ำกันล่ะ
อุ้ยลงรถมายังอีเมจิอีเมจิแหละอยู่นี่ก่อน
คือยางไก่แท้ นั่นแล้ว เฮ็ดจังได๋
มัน
ไปสากพระเอกผู้ใดก็ว่าให้นี่มื้อนี้
มันจิแหละ
ไป
ไม่ใช่วิวว่าจังสิล่ะ
ผู้ใดว่านี่นี่นี่
ไม่ใช่วิวว่า
นี่
ไม่ใช่วิวว่าป้าดเมน่ะทายยากยากเนาะปวดเติดดันทั้งแหล่ทั้งดำ
หัวมันเป็นไม่วิวแล้ว หัวมันเป็นไม่วิวแล้ว
มึงใส่มาอย่างชุดสีแดงฮะ
ฮะ
มึงใส่มาอย่างชุดสีแดง
เอากูกับมางานแต่งกูก็ต้องใส่ชุดสีแดงต่อ
เอาบ่โอ้เขียวเหรอ พูดเขียว ไม่ใช่วิว เขียวอยู่ บ่เป็นชุดผิว
อ่าไก่ตัวนี้นะ เย้กันคอยต้มเจ้ากล้ากินบ่ตัวนี้
มามามา ลงมาลงมาเลย ไอ้ทีมอันนั่นไหมทีมตลก
คุณอ่ะคุณอ่ะเพิ่นใส่สูทผูกไทยมายัง
ป้าดเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
อัน คำล่า
ว่าจังไหน
เขาอันนั่นเตียงเขาสร้างเขามาอันบ่
เออ
เอายีราฟมาด้วย
เอายีรามานำติ
เอายีราฟมาด้วย
มามา
เดี๋ยวครับเนี่ย
เก็บซีแล้วนั้นก่อนบอกเก็บซี
ใช่ครับก็เอาตลกกับตอนที่เต้มองมองรั้วบ้านนี่แหละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคโอเคโอเค เออมีบักหน่อยสองเศร้าพร้อมนะ
ไม่มาหรอกเนาะอันนี้นั่ง
เอา คือพระเอก
ตั้งวงขา
เอาคือ
อันนี้อันนี้ไม่เป็นของแท้ด้วยครับคือ
เราได้นี่
บ่
ฉากหนึ่งฉากที่พระเอก
อ๋อเขาสากเขาสาก
ให้เพื่อนเอาน้ำมาให้ด้วยค่ะพี่น้อง
เขาฉากครับเพราะว่าพระเอกสิเสียใจอยู่นี่
โอ้
เกิดสิบ่กล้าเข้าไปงานแต่งครับ
บอกว่าของแท้ได้หนูแฮนซื้อมาอยู่
บ่บ่ครับบ่ได้ของแท้
โอ้ยบอก
ผู้ที่มาเดี๋ยวนี้
เย็นไล่บอกแล้ว ว่าเถอะ แนม
ไม่ก็ปากแข็งแล้วบัดนี้
อีหลี
เอาเนี่ยเอาเอาไป
เอ้า
น่ะ
ห่วย
เอาดมมึง
ตาย
ดม
โอ้โอ้ตายตายน้ำเปล่าน้ำเปล่า
เป่าน้ำเป่าน้ำเป่า ที่เป่าได้จังใด
เออ น้ำเปล่าเหรอ
ที่เป่าได้หลายจอกแล้ว
เออเป่าเออมีมาเป่าได้ล่ะ
อ่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า เต้ขับซาเล้งเห็นไหม
นี่โพล่าลิงผู้ใดยืมเพิ่นได้บ่
เมื่อกี้ใครใครนี่ไงนะนะยืมซาเล้งอะไร
สลิง
ถ้าเลี้ยงไผ
สลิง
ใช่เอาไปยัง ไปยังไงขี่มาขี่
โอ้กระเทืองมาพระเอกไปเกี่ยว
ขี่ลูกขี่เออ
ขี่มาสิ
หญ้าไม่งัวเนาะ
ขี่มาขี่มาแล้วมาเห็น
คือบ่เอาฉากหนูแบบว่าแต่งโต๊ธรรมดาธรรมดาเลยหนูหล่อมากเลย
โอ้เออยืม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 
นั่นแหละ
เป็นพระเอกอัน
เนี่ย
หนูหนูก็มางานแต่งหนูก็มางานแต่ง
เนี่ยลุงอยู่ไส
มางานแต่ง
ลุงอยู่ไส
หนูก็มางานแต่งเหมือนกันแต่ว่า
เออเออคำหลามา
มาพอบ่
เห็นเห็นเห็นเราอะแอบชอบพี่เต้อยู่
มาเห็นเตะเสียใจใช่ไหม
แต่เห็นเต้เสียใจเต้จะเข้าไปพังงานแน่นอนอ่ะงานนี้เต้ไม่ควรเสนอหน้ามาเลยเอา
เออ
เออ
เอออุ้ย
ง่ายๆเลย
เออเสนอหน้ามาทำไมพระเอก
เออ
เดี๋ยวหนูยังปรับอารมณ์ตัวเองบ่ได้เลย
เต้
อ่า
นี่แล้วมีบ่ได้ให้มักเลยนี่
เออ บอกเข้าไปลูกน้อง บอกเข้าไปเลย ตาพี่เก้าชั้นนะ
ได้บ่ บ่ต่อออกบ่ต่อออกค่ะ
ค่ะ ขอสวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนะคะ วันนี้นะเราก็จะมาพูดถึง เป็นภาพเป็นคลิปเก็บตกนะคะ เกี่ยวกับน้องคำหล้าของเรานะคะ ก็จะว่าไปแล้วนะคะ จะว่าไปแล้ว คำหล้านี่ก็มีพรสวรรค์ทางด้านการแสดงเหมือนกันนะคะ ดูน้องทำออกมาเป็นธรรมชาติมากนะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงทางด้านหน้าเวทีหรือว่าการแสดงทางด้าน เกี่ยวกับ เอ็ม วี หรือคลิปพวกวิดีโออะไรต่างๆนะคะ น้องทำได้ดีนะ ทำแล้วก็เหมือนกับมันไหลลื่นราบลื่นไปหมดนะคะ นั่งดู จากภาพ เก็บตกคลิป ของที่น้องไปถ่ายทำวิดีโอกับ ถ่ายทำ เอ็ม วี ไม่ใช่วิดีโอสิเนาะ เอ็ม วี นะคะ ก็น้องมีพรสวรรค์ในตัวจริงๆ ทำอะไรก็ดูฉลุยผ่านฉลุยไม่ว่าจะเป็นการแสดงโชว์ แบบแสดงบนหน้าเวทีหรือว่าการที่น้องมาถ่ายทำ เอ็ม วี ดูแล้วมีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ นี่ก็นั่งดูอยู่นะคะ ดูมีความเป็นธรรมชาตินะ น้องน่ารัก น่ารักมาก ดูไม่เบื่อ ดูกี่ทีกี่ทีก็ดูได้ตลอดนะคะสำหรับน้องคำหล้า ความเป็นศิลปินในตัวน้องก็มีเยอะจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะให้ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆได้ดูคลิปนะคะ คลิปเก็บตกนะ คลิปเก็บตกนะคะ ลองดูนะคะว่าจะรู้สึกเหมือนแอดไหมนะคะ ดูแล้วน้องเป็นธรรมชาติ น้องเริ่มเล่นเริ่มอะไรกับเพื่อนๆ ทีมงาน ยิ้มตลอดพูดไปยิ้มไปนะ ดูน่ารักค่ะ ลองมาดูคลิปมาชมคลิปของน้องกันนะคะ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับแอดก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมในช่อง วี วี่ News นะคะ ถึงจะเป็นช่องเล็กๆ แต่ก็ทำด้วยความเต็มใจแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำนะคะสำหรับคลิปน้อง ถึงแม้จะมีคนเข้ามาดูไม่ถึงพันนะคะ แต่ละคลิปก็ร้อยร้อยสองร้อยแต่ก็ทำค่ะ คือเราชอบดูเราติดตามน้องอยู่แล้ว เราก็เป็น เอฟ ซี น้องอยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำคลิปลงไปบ้าง ยังไงก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนะคะ ที่เข้ามาชม และก็ขอกำลังแรงใจเพื่อในการเป็นแรงใจ แรงผลักดันในการทำคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะกำลังเข้าซีนอยู่นะคะพี่น้อง
ดูจากมือแล้วค่อยเงยหน้าดู
ตอนนี้ผู้ขาจะกำลังหลบมุมนะคะ เพราะว่าอันนักแสดงเห็นหน้านักแสดงหัวควันค่ะ
เยี่ยมพี่ขอถ่ายตอนมือ น้องยื่นมา
อยู่บ้านเด้เขากำลังใส่สวยกันหน้าผู้ใหญ่บ้านเลยอังลองอังลองอังลอง
เอาน้อง ให้มือโดนกันนิดนึงนะครับ
บ่บ่ฮู้
โอเคเยี่ยมโอเคเรียบร้อยขอบคุณมากครับ เออแค่นี้แหละแต่ของคำหล้าเหลืออีกอันนึงนะครับ
นี่แล้ว
ตอนที่
ไปไปดึง
อยู่ในงานแต่ง
ไปดึงไปดึงพระเอกออกจาก
มาจาก ปะมาแล้วเขาจะมาแล้วพอดี
เอาแต่ไปพ่อพาขวัญมาหอดแล้ว
พาขวัญมาหอแล้วปะ
โอ้ยบ่มีซีนให้หม้อแบกทางนั้นเนี่ยไอ้เต้กินน้ำแบก
เออ โอ้ค่อยควักมาท่านเราบางอย่างเดี๋ยวเนาะ
นี่มันต้องถ่ายเหมือนที่เรา
แบกทางน้ำแล้วก้นเขาเมีย
เอา
คุยกัน
รถ
กินเนี่ยเขานะแห้งก็เรียกกระดอ
รถมอเตอร์ไซค์ข่อยกระโยกมาเลยเด้ <laughs> ยมมอเตอร์ไซค์ข่อยกระโยกมาเลยเด้มาจะทาง
เอาไปกินแล้วก็แบ่งขาไม่
มูถ่ายต้องให้พี่มูถ่ายหน่อย
ทางยังอีก
อะไรเลือดดังตาดังตาให้เต้ตรงน้ำพอดีเลย
สายลมต้นหู้ดังตาบักเทถีบ โอ้ช่วยด้วยคือใครเขารับบทนักแท้ <laughs> หิวโอ่ง
หิวองเนี่ยปั๊บแล้วหิวอง
ทำไรจะไปไหนครับตัวเอง
พี่ป๊อปพี่ป๊อป
หิวองไปเลยเป็นยังไง
พี่ป๊อป ขวดเดียวมันไม่อิ่มหรอกนี่
<laughs>
เราโทรแล้วเราโทรแล้ว เดี๋ยวให้เรา standby นี่รถแห่
เรียบร้อยยัง
มันขี่มันขี่ได้ไหม อาร์ เอส โอเคโอเคเดี๋ยวหนูมาบอกว่าเขาจะย้ำได้
พี่ก็ได้พี่ก็ได้เดี๋ยวไป
เรียบร้อยแล้วบอกเขาทาง
ไป
เดี๋ยวไปนี่
เอออีเมลเป็นนักร้องรถแห่
ยัง
กินดีได้น้ำก็ได้
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
มันบอก
น้ำยัง
นั่งเข้าไปพระเอกเต้
กินได้อยู่หรอก
น้ำกอกมันจะไม่พอกินเนาะมันดีเบียร์พ่อจ้ะนี่ เนี่ย
ไป
ไปใช้บัตร
ไปใหญ่แต่ว่าแต่งงานค่ะบัดนี้
ข่อยลงข่อยลงรถมาหยังน้องที่หอนเดียว
เออ
อุ้ยลงรถมาหยังนี่
อีเมลสิอีเมลสิแหละอยู่นี่ก่อน
เฮ็ดจังได๋นี่โม่
มันสิแหละ
ผู้ใดก็ว่าให้นี่มือ
ไม่ใช่วิวว่าจังสิล่ะไม่ใช่วิวว่า ไม่ใช่วิวว่าป้าดเมียน่ะทายยากหยาดเนาะปวดเติดดันทั้งแหลทั้งดำ มึงใส่มาอย่างชุดสีแดงฮะ
ฮะ
ใส่มาอย่างชุดสีแดง
เอากูกับมางานแต่งกูก็ต้องใส่ชุดสีแดง
เขียวอ่ะ พูดเขียว ไม่ใช่วิว เขียว บ่เป็นชุดผิว
ใส่ตัวนี้นะ เย้กันข่อยต้มเจ้ากล้ากินบ่ตัวนี้
มามามา ลงมาลงมาเลย ไอ้ทีมอันนั่นไหมทีมตลก
คุณอ่ะคุณอ่ะเพิ่นใส่สูทผูกไข่มายัง
ป้าดเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
จะได้เอาถ่ายคำคำลาครั้งเดียว
ว่าจังไหน
เขาอันงานแต่งเขาสร้างเขามาอันบ่
เออ
เอายีราฟมาด้วย
เอายีราฟมานำติ
เอายีราฟมาด้วย
มามาเก็บซีแล้วนั้นก่อนบอกเก็บซี
ใช่ครับก็เอาตลกกับตอนที่เต้มองมองรั้วบ้านนี่แหละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออมีบักหน่อยสองเศร้าพร้อมนะ
ไม่ไม่ไหวหรอกเนาะอันนี้นั่ง
พระเอก
ตั้งวงขาเราได้นี่
ไม่เป็นของแท้ด้วยครับ
บ่
ฉาก
อ๋อเขาสาก
เพิ่นเอาน้ำมาให้
ว่าพระเอกสีเสียใจอยู่นี่
โอ้
เป็นสีบ่กล้าเขาไปงานแต่งครับ
แค่ได้หนูแทน
บ่บ่ครับบ่ได้ของแท้ผู้ที่มาด้วย
เป็นไลฟ์บอกแล้ว ว่าเถอะ
ไม่ก็แตกแกงแล้วมัน
อีลี
เอาเนี่ยเอา
เอ้าห่วย
ดมมึง
ตาย
ดม
โอ้ตายตายน้ำเปล่าน้ำเปล่า
เป่าได้จังใด
เออน้ำเป้า
ที่เป่าได้ยังไงหลายจอก
เออเป่าโอ้มีมาเป่าได้ล่ะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า ได้ขับซาเล้งไหม
เป็นครับ
นี่โทษนะลิงผู้ใดยืมเพิ่นเลยบ่
เมื่อกี้ใครใครนี่ไงนะนะยืมซาเล้งอะไร
สลิง
ทะเลงไผ
ใช่เอาไปยัง ไปยังไงขี่มา
โอ้กระเทียมมาพระเอกไปเกี่ยว
ขี่ขี่เออ
ขี่มาสิ
หญ้าไม่หัวเนาะ
ขี่มาขี่มาแล้วมาเห็น
คือบ่เอาฉากหนูแบบว่าแต่งตัวธรรมดาธรรมดาเลยหนูหล่อมากเลย
เออเออยืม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 
นี่แหละ
เป็นพระเอกอัน
เนี่ย
หนูหนูก็มางาน
เอายู่
เนี่ยลุงอยู่ไส
แต่งหนูก็มางานแต่ง
มางานแต่ง
ลุงอยู่ไส
หนูก็มางานแต่งเหมือนกันแต่ว่า
เออเออคำหลามา
มาพ่อวะ
เห็นเห็นเห็นเราอะแอบชอบพี่เต้อยู่
กันแต่ง
มาเห็นเตะเสียใจพี่น่ะ
แต่เห็นเต้เสียใจเต้จะเข้าไปพังงานแน่นอนอ่ะงานนี้เต้ไม่ควรเสนอหน้ามาเลยเอา
เออ
เออ
เอออุ้ย
ง่ายๆเลย
เออเสนอหน้ามาทำไมพระเอก
เออ
เดี๋ยวหนูยังปรับอารมณ์ตัวเองบ่ได้เลย
เต้
อ่า
นี่แล้วมีบทได้ให้มักเลยนี่
เออบอกเข้าไปลูกน้อง บอกเข้าไปเลย ตาพี่เก้าชั้นนะ
ได้บ่ ก็ต่อออกก็ต่อออกค่ะ เนี่ยเป็นไงพี่น้อง
บอกเอาใจเลยพ่อมันได้ฟิว
เอาใส่ของแท้ไปเลยค่ะนี่เพิ่นเพิ่นไปตัดหญ้าให้ตามาพี่น้อง
เดี๋ยว ต้องต้องปรับอารมณ์เนาะ
ปั๊บปั๊บอารมณ์บิว
ว่าพี่น้องผิดพลาดไปไหนกับฝากติดตามผลงานเพลงนำเด้อค่ะพี่น้องหนูกับครั้งแรกในชีวิต
เออใส่ MV อะ
ไอ้เต้ครับแม่ลูก
ไอ้นะเพจเตะไปลองรถไหมดูเพจ เตะเตะไปลองรถไหมอยู่
เป็นเป็นนั่งขับเป็นอยู่นั่ง นั่งขึ้นอ้อยขึ้นยังอยู่เฮียนอยู่ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ถ่าย MV นั่นเรื่องจริง
อ๋อหมู่บ้านนี่นั่งถามพระเอกว่า อัน สิไปตีพระควรเนี่ยบอกว่าจะไปถามกันหมู่บ้าน
เออ อ่า
ป้าผู้เฒ่าก็มีแต่ผู้งามๆ
เฮ้ย
แต่งอยู่หันบ่
แจ้งอยู่หัน
อ้อยอยู่คู่บึงเดี๋ยวบ่มีเด้ อ้อยแม่อยู่นั่นแม่
อายุคู่เดียวสั่น
อยู่ใต้ตลาดนั่นแม่
ป้าพี่รู้สีป่ะนะ
อ้อยแม่
เพื่อนเจ้าสาว
บอกเพื่อนเจ้าสาว ไปบ้านก้อยได้ป่ะ
เพื่อนเจ้าสาวไปเบิ่งหอย
ตายค่ะ
เกือบเกือบพูด
ใส่เกือบบูดไหมใส่เกือบบูดถอดถอดเกือบบูดแล้วก็ใส่อันเกือบคีบไหมแบบว่าไปให้มาแล้วก็ค่อยจังมาเปลี่ยน
เกือบพูดเนี่ย เขามีมีหมวกตัวดีดินี่
เออ เอานี่ดิหมวกดินี่หมวกหมวกหมวกก็มี
แล้วก็พี่ก็พี่ที่เราพี่พี่
บอกว่าใส่กันเลย
จริงไหมเหรอ
เดี๋ยวชิมขึ้นแล้วมันมา
อ่า
บอก
เออเดี๋ยวชิมขึ้นแล้ว
บอกนึกว่าจะให้ไทยเกือบบูดแล้วค่อยจังเปลี่ยนเกือบเกือบเป็นเกือบสินะเออ
ขี่มาผู้เดียวเลยบ่
ที่หลังที่หลังหามาไหม
มีหมู่นั่งนำ
มาคนเดียวก่อน
มาคนเดียวมาคนเดียวครับ
ซุมูเนี่ยเขามากินทายอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเพื่อนพวกเพื่อนพวกไอ้น้องชักกี้เขามาในงานอยู่แล้วแต่พอเขาเจอเต้นี่คือแบบไอ้เหี้ยมึงไม่น่ามางานนี้คือมันต้องพังแน่นอนอ่ะ
เอาเลย เออ มึงเบิ่งด้วยเขามาเยอะเย้ยมึงจังสินะ
อ่า อ่า
เออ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 
เออมีมีดความโอ้โหของแถว
แต่แต่ห้ามถือลงนะเดี๋ยวมันติดแกง
ตั้งตั้งหุ่นมากเลย
ตั้งตั้งลำตรงนู้นนะครับ
ตั้งลำตั้งลำตั้งลำ
พร้อมยังครับ
ไปเลยครับ โอ้พระเอกไหม โรนัลโดโรนัลโดก็เป็นที่
โอ้ยพี่น้องบรรยากาศนะคะ ผู้ยื้อกันยื้อค่ะ <laughs> ยื้อแล้ว
ยังแต่หมู่บ้านแล้ว จังสี่ละโม่หมู่บ้านแดดแดด
แม่นบ่
เพราะสิ้นสุดท้ายก็น่าจะแล้วฝนบึมบึมบึมมา
บนบัม มันใส่สูทสีเขียวมาก
คือมันเป็นเพื่อนคือมันเจ้าสาวได้อย่างนี้จะเลย
เขียวปื้อๆใส่สูทมาอย่างสุด
สีขาว
สีขาวบ่ โอ้ยพี่น้องขออภัยนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะมาไล่ยายากแน่จักหน่อย
เลยสาระจักหน่อย
ไล่สาระจักหน่อยค่ะ ฮะ ให้ให้เว้าในฐานะหมู่หรือก่อนบ่ เอาเว้าในฐานะเอื้อยก่อนด้วย เอาถามคำลาด้วยมองใด เออ
เราใส่เราใส่ไม่ยังสีเขียว
เออ
มันคือสีเขียว
แกงลงไป
เขียวลี
สุดเอเม่ได้ได้มือนั้นประทันได้ซักอยู่
คือว่าขึ้นบ้านไม่คือว่าส่วนไปกินลาบง้อขวไก่เนี่ย
ยังบ่หลับ
ได้ละแจ้งลงกลุ่มเลย
เอาเขาบ่ได้กลุ่มในกลุ่มศิลปินน้ำเธอเนาะเขาอยู่กลุ่มตลกเนาะ
ผู้ใดก็ได้บอกอยู่คณะ
เห็นแต่ใครเจ้าลงคลิปอ้าวงั้น
ก็ได้ว่าอยู่คณะเดียวกัน
บ่
บ่มัน
บ่ได้อยู่แล้วเขาแยกออกแล้ว
แผนก
เขาอยู่
ซุปนี่ซุปนอกคอก
กินในของ
เพื่อนน้องเขา